นะครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสภาท่าพระอาทิตย์นะครับในช่วงแรกเราก็พูดกันถึงเรื่องของการประกาศภาวะฉุกเฉินทางด้านพลังงานของรัฐบาลนะครับว่ามีความไม่ชอบมาพากลมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่จากการที่อ้างเรื่องการหยุดจ่ายก๊าซจากแหล่งจ่ายในประเทศพม่าทางทางที่ก็ว่าเป็นการซ่อมบำรุงตามแผนซึ่งจริงๆแล้วบริษัทดังกล่าวนั้นก็มีปตท.สผ.ของไทยถือหุ้นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไม่รู้เรื่องหน้าหรือว่าเป็นเรื่องของวิกฤตอะไรแต่อย่างใดแต่ว่าเพิ่งที่จะมีการมาประกาศให้เป็นเรื่องเป็นราวทำให้คนตื่นตระหนกขึ้นมาในช่วงไม่ถึงหนึ่งเดือนก่อนเวลาที่ระบุว่าจะเกิดวิกฤตขึ้นในบ้านเราพร้อมๆกับการนำเสนอแผนต่างๆที่จะมีการปรับปรุงเรื่องการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซมาเป็นพลังงานอื่นๆนอกจากนั้นยังมีความไม่ชอบมาพากลเมื่อสักครู่ที่ค้างกันเอาไว้ก็คือเรื่องของการคิดค่า
ครับ
เอฟ ที อะไรต่างๆที่ไม่ถูกต้องถือว่าเป็นการเอาเปรียบประชาชนด้วยอยากให้คุณศรีสุวรรณช่วยช่วยอธิบายตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับ คือผมตกใจก็คือมีข้อมูลจากอดีตรัฐมนตรีพลังงานออกมาว่า
ครับ
เรื่องค่า เอฟ ที ที่จะเกิดขึ้นจากวิกฤตการณ์ไม่พม่าไม่ส่งก๊าซมาเนี่ยนะฮะจริงๆเขาเก็บค่า
ครับ
เอฟ ที ไปแล้วตั้งแต่มกราผมก็แปลกใจว่า
นั่นก็คือเขารู้ล่วงหน้า
เอ๊ะเป็น คือไอ้เรื่องรู้ล่วงหน้าเนี่ยผมทราบมาอยู่แล้วว่าว่า
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดหาพลังงานเขาทราบมาล่วงหน้าตลอดอยู่แล้วนะแต่ประเด็นที่รัฐมนตรีออกมาพูดนะครับเพื่อสร้างความตระหนกเนี่ยและจริงๆก็คือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อประชาชนด้วยโดยเฉพาะเรื่องท่อก๊าซในอ่าวไทยเรื่องถูก สมอเรือไปทำให้ขาดเนี่ยจริงๆเขาซ่อมเสร็จมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้วมันไม่เกี่ยวกันนะวันนี้แล้วแต่ก็เอาพวกข้อมูลมาพูด
บายพาสเวสอ่า
เขาไม่บอกเนี่ย
เพื่อให้เกิดความสับสนแล้วก็ตื่นตระหนกกับประชาชน
อ่าให้มันดูเป็นวิกฤต
นะครับ
อ่าให้มันดู
ครับ
และที่สำคัญกกพก็ออกมาสำทับว่าถ้าหากเป็นอย่างนี้จะไปเพิ่ม
เพลงออก อืม
ค่าใช้จ่ายในการผลิตเพราะว่าต้องเอาน้ำมันเตาต้องเอาน้ำมันดีเซลมาทดแทนทำให้ราคา พลังงานนี่สูงขึ้นไปได้ด้วยฉะนั้นค่า เอฟ ที ใน
อ่าฮะ
ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาในไตรมาสต่อไปเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกผมก็เอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยนอกจากจะเก็บมาตั้งแต่มกรากุมภามีนาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คุณยังจะเพิ่มเข้าไปอีกเรื่องนี้เนี่ยผมสมาคมได้ออกแถลงการว่ากกพเนี่ยต้องสั่งการให้คืนค่า เอฟ ที ที่เก็บไปกับจากประชาชนสามสิบล้านกว่าครัวเรือนทั่วประเทศเอาคืนไม่ให้เขานะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสมาคมจะไปฟ้องเพิกถอนแล้วก็เอาเงินเนี่ยคืนให้กับชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเรื่องนี้ยอมไม่ได้เพราะเป็นเรื่องใหญ่อย่าลืมว่าแม้ว่าค่า
คือ
เอฟ ที มันแค่ไม่กี่สตางค์ไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าสามสิบกว่าล้านครัวเรือนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหมื่นๆล้านนะครับ
ครับ ไม่กี่สตางค์ต่อหน่วยแต่ว่ารวมกันทุกครัว
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ใช่
เรือนทั่วประเทศ
ผมผมให้สังเกตว่าคือรัฐวิสาหกิจก็คือกฟผเนี่ยกฟผกฟนกฟผเนี่ยนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจต้องดำเนินธุรกิจมันเป็นโมโนโพลีอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่มีใครมาแข่งขันอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นการทำรัฐวิสาหกิจนะเจตนารมณ์ก็คือต้องดูแลนะผู้บริโภคนะทุกหลังคาเรือนให้ได้รับ
ครับ
<coughs> พลังงานอย่าง เท่าเทียมอย่างยุติธรรมนะฮะแต่เชื่อไหมฮะหรือไม่ว่ารัฐวิสาหกิจเหล่านี้นะผมยกตัวอย่างอย่างกฟผเนี่ยผมเอาบัญชีงบดุลเข้ามาดูเนี่ยเมื่อเมื่อปีห้าสี่เนี่ย กำไร สามหมื่นห้าพัน
ครับ
นะก่อนหน้านี้ กำไร สามหมื่นหกพัน
อืม
สามหมื่นหกพัน ล้านบาท
ครับ
มันมหาศาลทำไมรัฐวิสาหกิจเหล่านี้จึงเอากำไรเยอะแยะ จากกระเป๋าของประชาชนนะครับจริงๆกำไรเหล่านี้มันควรจะตอบแทนมายังประชาชนแม้ว่า หากว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดหาพลังงานหรือมาผลิตพลังงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่นี่กลับผลักภาระทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในค่า เอฟ ที โดยกกพเองก็รับลูกแล้วก็มาประกาศว่าจะต้องขึ้นค่า
อ่าฮะ
เอฟ ที และที่สำคัญที่เจ็บใจที่สุดก็คือไปเก็บค่า
ครับ
เอฟ ที มาตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาที่ผ่านมาผมถามว่าคุณเอากฎหมายข้อไหนคุณใช้สิทธิ์ข้อไหนในการที่ไปเก็บเงินของประชาชนมาก่อนนะครับเรื่องนี้ยอมไม่ได้
ครับคือนี้เรื่องค่าฟรีตามความเข้าใจผมนะถ้าถ้าผิดยังไงช่วยช่วยแก้ให้ด้วยก็คือว่าคณะกรรมการ regulator เนี่ยเขาจะมีการคาดการณ์แนวโน้มเรื่องของราคาพลังงานต่างๆที่จะนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าในช่วงสามเดือนข้างหน้าก่อนที่จะมาพิจารณาเป็นค่า เอฟ ที ใช่ไหมครับแสดงว่าเขารู้อยู่แล้วว่าในช่วงเดือนมีนาเมษาอะไรเนี่ยมีแผนที่จะมีการหยุดจ่ายก๊าซเพราะฉะนั้นจะมีการจัดหาพลังงานส่วนหนึ่งเข้ามาทดแทนเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจึงถูกนำมาคำนวณในค่า
ครับ
เอฟ ที ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวพอมีการประกาศว่าวิกฤตฉุกเฉินขึ้นมา กลับมาบอกว่าจะต้องมีการเอามารวมในค่าไฟงวดต่อไปด้วย ทั้งๆที่มีการคำนวณบวกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
คือในกฎหมาย
กฎหมายเนี่ย
พระราชพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงานก็ไม่ได้ให้อำนาจกกพในการที่จะเก็บเงินชาวบ้านมาก่อนนะครับ
ครับ
ต้องดำเนินการไปก่อนนะครับใช้ไปก่อนแล้วจึงจะมาเก็บตามหลังนี้ได้
ครับ
นะครับเหมือนเหมือนการจ่ายภาษีของเราอ่ะ
อ่าฮะ
เราจะมาจ่ายก่อนล่วงหน้าก็ไม่ได้นะสามสิบ สามสิบเอ็ดมีนาคมเราก็ต้องไปจ่ายนั่นหมายถึงว่าเราใช้ มูลค่าหรือรายได้มาแล้วนะเราจึงมาจ่ายอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องเรื่องค่า เอฟ ที ก็เหมือนกันเราจะต้องดำเนินการนะใช้จ่ายไฟฟ้ามาก่อนแล้วแล้วจึงมาเก็บนะครับอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่า
ครับ
เก็บไปก่อนล่วงหน้าเลยแล้วแล้วค่อยมาถัวเฉลี่ยนี่ผมคิดว่าไม่ถูกต้องกฎหมายยังไม่ได้ให้อำนาจแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผมคิดว่า คือถ้าถ้าอดีตรัฐมนตรีพลังงานไม่ออกมาเปิดเผยเนี่ยชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ว่าเห็นว่าเป็นการทำผิดผิดหลักการตามกฎหมายที่ให้อำนาจเอาไว้
ใช่ครับ
ถูกต้อง
สำหรับคณะกรรมการ regulator
กฎหมายเขียนชัดเลยว่ามาตรา หกสิบห้า เนี่ยเขียนชัดเลยว่าขั้นตอนเนี่ยต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะมีประสิทธิภาพพอเพียงจูงใจให้มีการปรับประสิทธิภาพแล้วก็คำนึงถึงความเป็นธรรมช่วยเหลือนะคำนึงถึงการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ด้อยโอกาสหรือจัดหาไฟฟ้าเพื่อกระจายความเจริญคำนวณค่าอัตราบริการต้องชัดเจนโปร่งใสและต้องประกาศเผยแพร่อัตราค่าบริการเห็นไหมไม่เลือกปฏิบัติและมาตรา
นี่
หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เขียนประกอบกันหมดเลย
อย่าลืมที่ว่า
ว่า มันต้องมีความชัดเจน
อย่าลืมว่าพวกนี้เป็นผู้นอกกฎหมาย
อืม
เขาไม่สนใจกฎหมาย
ครับ
และผม ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใครก็ตามที่ได้ตำแหน่งดีๆปัจจุบันนี้นะ
อืม
คือขี้ข้าทักษิณเท่านั้นนะ
ครับ
นะ
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหนยกเว้นองค์กรอิสระถึงแม้องค์กรอิสระบางแห่งก็มีขี้ข้าทักษิณแทรกเข้าไปอยู่แล้ว
เออ
อืม
ตอนนี้ใครก็ตามที่มีสถานการณ์ตำแหน่งการงานตำแหน่งดีๆมั่นคงนะ คือขี้ข้าทักษิณเท่านั้นนะ
ครับ
หรือหรือว่ายังยังยังมีการจังหวะโดนปลดหรือโดนสับเปลี่ยน
อืม
อย่างประธานปตทเนี่ยคุณดูสิมันขี้ข้าทักษิณเท่านั้นอ่ะ
อ่า
โอ้โหที่เพิ่งจะปรับเปลี่ยนใหม่ต้องบังคับให้ปลัดกระทรวงพลังงานลาออกใช่ไหม
อืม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 
เออ
นะ
อ่า
ให้เอาขี้ข้าทักษิณเข้าไปแทน
ใช่
เออ
อ่า
หรือแม้กระทั่งการท่า
ทอทอ
อ่าก็เอาขี้ข้าทักษิณเข้าไปแทน
อ่า อ่าฮะ
คนเก่าขี้ข้าที่ใช้งานไม่ได้เต็มที่นะเต็มร้อยนะปลดออกเอาขี้ข้าใหม่
เออ อืม
อืม
ที่พร้อมจะทำความชั่วได้มากกว่าเข้าไปแทน
อืม
อ่า
นี่ไง
โดยโดยอ้างว่าภารกิจงานเยอะท่านปลัดนอคุณเนี่ยลาออกจากประธาน
ป่วยบ้างอะไรบ้างนะบังคับให้ป่วย
ปตท ก็ก่อนหน้านี้งานคุณไม่เยอะคุณก็เป็นปลัดมา
อืม
เออ
ตั้งนานแล้วแล้วเป็นประธานปตทมาตั้งนานแล้วไม่มีงานเยอะเลยทำไมเพิ่งมางานเยอะในช่วงวันนี้ที่จะมีคนอื่นมาแทนคุณ
เออ
นะฮะคือให้เหตุผลแบบแบบคิดว่าแหมไม่อยากพูด
แล้วถามว่าคนใหม่มันมามีมันมีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถมากกว่าหรือเปล่าก็เปล่า
ใช่ใช่
ในเรื่องพลังงานในบ้านเราเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่ที่อึมครึมแล้วข้อมูลไม่ชัดเจนเพราะว่าพอทางพอทางภาคเอกชนออกมาบอกให้ข้อมูลอย่างนี้ปตทรัฐบาลก็จะออกมาให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งแล้วมันไม่มีข้อสรุปอะไรที่ชัดเจน
คือที่จริงก็ต้องต้องเรียก คนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมานั่งคุยด้วยนะคุณ
ครับ
ครับ
ไม้อะ
อืม
นะที่บริรัฐบาลไทยเนี่ยเอาเอายกเอาเครื่องจักร ไฟฟ้ามือสองไปให้พม่า
เออ พม่าอืมไปแลกกัน
แล้วก็จ่ายเงินให้ด้วยนะฟรีๆเอาไปแล้วไปไปติดตั้งให้ฟรีๆทั้งห้าร้อยล้านแล้วนะ
อืม อ่า อืม
คือให้เองเป็นพระเวสสันดรเหรอ
เออ
แล้วตอนนี้ ตอนนี้มาขอไฟฟ้าพม่าบอกให้ช่วยเลื่อนกรุณาเลื่อนการซ่อมท่อเนี่ยไปหนึ่งวันจะได้หรือเปล่า
อืม
อืมเขาให้มาตั้งสามสิบชั่วโมง
ฮะ นี่มันเป็นสภาพที่น่าทุเรศที่สุดเลยว่าเฮ้ยเองนอกจากเองเป็นม้าอารีแล้วนะเองเป็นหมูสยามอีกต่างหากเป็นทุกอย่างเลยนะ
ทั้งทั้งที่อัตราส่วนเมื่อกี้เห็นแล้วนะการถือหุ้นปตทถือหุ้นป
ใช่ใช่
อ่า
ตทเป็นผู้ซื้อเข้าไปถือหุ้นส่วนหนึ่งด้วยซื้อด้วยมีสัญญามีความชัดเจนด้วย
อ่า
ยี่สิบ
วิศวกรเต็มไปหมดอ่ะ
ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะ
อ่า
ใช่
อ่า
ถ้าเป็นบริษัทเอกชนถือว่าเรียกประชุมสามัญได้แล้วนะ
คือ
อ่าฮะ
คือเราเป็นผู้บริโภครายเดียวถ้าเราบอกถ้าคุณไม่
เออ
ที่สำคัญคือเป็นผู้รับซื้อด้วยไง
เลื่อนผมก็ไม่ซื้อคุณ
อ่า
ใช่
ใช่ไหม
กูไม่ซื้ออ่ะอ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่ามันมีอำนาจต่อรองได้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่
<laughs> เขาไม่ได้ลากท่อไปที่อินเดียไม่ได้ลากท่อไป
ใช่
ไม่ไปไหน
บังคลาเทศซะเมื่อไหร่มัน
ใช่
อ่า
มาที่ไทยประเทศเดียว
ครับ
ใช่
แล้วแล้วถามว่าวิศวกรวิศวกรของปตทเนี่ยทางด้านปิโตรเคมีเพียบ
ใช่
เพียบเดินกันให้เกลื่อนไปหมดเฮ้ยคุณไม่รู้ระบบการ shutdown เหรอคุณไม่รู้เหรอว่าการออกแบบโรงงานเนี่ยมันจะต้องมีการวางแผนยังไงแผนสำรองหนึ่งสำรองสองเป็นยังไงแผนกระบวนมันก็รู้อยู่
เขารู้ แต่ช่วงนี้ต้อง
อ่า
shut up ก่อนเขา
อ่า shut up ใช่ไหมอ๋อ
shut up เขา shut up
อ่า
ก็ก็ก็มี
ต้องเงียบ
shut up ใช่ไหมเพื่อจะ shutdown ใช่ไหม
อ่า shut up อ่า
ก็มีเจตนารมณ์อย่างที่ว่าจะต้องการเพิ่มพลังงานถ่านหินในช่วงที่จะเปิด
อ่า
ไอ พี พี เร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะลดลดความสำคัญของรัฐวิสาหกิจกปกปภลง
อืม
ลง
มานะครับแล้วก็ไปเสริมเอกชนซึ่ง
อ่า
เอกชน
เขาอาจจะมีอะไรเส้นสายภายในกันเยอะแยะมากมายไปหมดอย่างนี้เป็นต้นนี่คือเจตนาที่แท้จริงและที่สำคัญก็คือจะก่อวอร์ดในเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ
อ่า มันไม่เจตนาจริงแต่เป็นเจตนาที่ชั่วร้าย
ใช่
อ่า
คือคือคือดูง่ายๆวันนี้รูปธรรมนะ
ครับ
จำคดีเรื่องของถ่านหินที่แม่กลองได้ไหม
อ่าใช่
ใช่ไหม
อ่า
คือวันนี้ ระบบถ่านหินเนี่ยผมใช้คำว่าระบบนะมองภาพรวมเลยนะระบบรวมทั้งโลจิสติกรวมทั้งกระบวนการระบบถ่านหินของเมืองไทยของระบบการลงทุนถ่านหินทั้งหมดตั้งแต่ขุดจนถึงนำส่งปลายทางเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเดินระบบกันแล้วแต่มันไม่สมบูรณ์
ครับ อือฮึ อือฮึ
ระบบนี้มันมีการเดินยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นไปดูได้เลยว่าใครนะเป็นคนถือหุ้นรายใหญ่ที่อินโดใครไปได้จากอินโดสัมปทานอินโดกี่
อา
เออ
บริษัท
อา
เออ
ใคร
อา
เออ
เครือข่ายทักษิณทั้งนั้นเลยที่ได้ถูกไหม
อ่าใช่
อืม
แล้วระบบเนี่ยมันถูกวางเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ารางระบบไอ้การขนส่งเนี่ยทางเรืออย่างไรมีกระบวนการอย่างไรจากท่าจากอะไรไปยังไงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ววันนี้มันมีการใช้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือมีการใช้มีการขายอะไรกันเสร็จแล้วมันเริ่มสะดุดสะดุดจากไหนจากกรณีการต่อต้านไงต่อต้านของใคร
อะฮะ ครับ
หินกรูดบ่อนอก
ของ ตั้งแต่ของคุณบ่อนอกมาจนถึงเนี่ยจน
แล้วก็ลงถึงขั้น
อาที่
แม่กลองเนี่ย
ต้องฆ่าคนน่ะ
แม่กลองอืม
ถึงขั้นต้องฆ่าคนเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาไปดูเนี่ยเฮ้ยถ้าคุณทำระบบจะเห็นได้ไหมว่าปตทเนี่ยจะเอา
อือฮึ
มวลชนชุมชนเนี่ยไปดูระบบการใช้ถ่านหินที่ปลอดปลอดจริงๆนะถ่านหินสะอาดอะไรนะที่ญี่ปุ่น
อา ครับ
โอ้มันไปดูกันจังเลยญี่ปุ่นเขาบอกโอ้รับรับจนเบื่อแล้วมาอยู่นั่นแหละแต่มันไม่เคยเอาระบบนั้นมาใช้ไง ไม่เคยเอาระบบนั้นมาใช้เลยคือระบบขนส่งที่มีการ ควบควบควบคุมอย่างดีมีการใช้ระบบเป็นปิดสายพานปิดมีการสเปรย์น้ำมีการป้องกันมันไม่ใช่
อือฮึ ครับ
มันมักง่าย
อะฮะ
ถามว่าทำไมผมไปลงตรวจดูในนะกรรมาธิการมาแล้วผมไปดูแต่ละที่แต่ละที่มาแล้วคือมันมักง่ายมันขนกันง่ายๆทำกันง่ายๆแล้วสิ่งแวดล้อมมันเสียหายอย่างชัดเจนเพราะว่าไอ้ตัวคาร์บอนเนี่ยมันเป็นด่างใช่ไหมถ่านหิน
ครับอือฮึ
สวนเสริญไปหมดเห็นไหมฮะน้ำเนิ้มเนี่ยมันเสียหายหมดคนแม่กลองเขารู้เขาอยู่กับธรรมชาติเขา
ใช่
อือฮึ
ถึงต้านพอต้านปุ๊บไอ้ตรงนี้มันมันเริ่มเบรกเบรกไปไงมันหยุดกันไปมันไอ้กระบวนการถ่ายหรือจะต้องส่งผ่านถ่านหินมันก็มีปัญหาส่วนหนึ่งไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุปสรรคของที่ทำให้ระบบที่วางแผนไว้ไม่เข้าเป้า
อะฮะ ครับ
มันวิธีดีที่สุดก็คือต่อจากนี้ไปไงไอ้ใช้ให้มันชัดเจนไปเลยคือ
ให้เป็นทางการไปเลย
ผ่านทางการไปเลยผลักเข้าไปเลยเข้าระบบการใช้ถ่านหินเนี่ยแทนไปเลยถูกไหม
อืม ครับ
เพราะก็เริ่มเริ่มมีการพยายามบอกล่วงหน้าว่าเอ้ยแก๊สจะหมดนะ
อืมไม่เพียงพอนะอือฮึ
แก๊สเหลืออีกไม่กี่ปีหมดไม่เพียงพอนะแก๊สจะหมดเริ่มบอกว่าแก๊สจะหมดแก๊สมีปัญหาก็เลยสร้างสถานการณ์แก๊สมีปัญหาเพื่อบอกว่าถ้าแก๊สมีปัญหาต้องใช้ตัวอื่นเป็นต้นทางในการต้มน้ำอ่าไอ้เอามันเป็นเชื้อเพลิงต้มน้ำเนี่ยมันก็ต้องบอกอะไรดีที่สุดต้องถ่านหินสิ
อือฮึอา อาก็ถ่านหินอา
อ่าก็ต้องถ่านหินเป็นไงเป็นถ่านหินสะอาดก็พยายามที่จะเอาตรงนี้เข้ามาเห็นไหม
อา
เออซัลเฟอร์น้อย
เดี๋ยว เห็นไหมซัลเฟอร์น้อยมันจะเห็นได้ชัดว่าปตทนี่ยิงสปอตถ่านหินมาก่อนหน้านี้
อืม อา
คือ
แล้วโฆษณา
คือคือมันสร้างความน่าสงสัยว่าตกลงนี่ปตทนะผู้บริหารนะ
อา ครับ
อืม
ที่ควรจะเป็นมืออาชีพ ใช่ไหม กลับต้องไปยอมสยบกับคำสั่งของบอร์ดปตทซึ่งเต็มไปด้วยขี้ข้าทักษิณ นะ แล้วก็เอามาเป็นประธานทุกวันนี้
มันมีขี้ข้าด้วยกันฮะ
เออก็ก็คือนี่ไงแต่ว่าผู้บริหารมันควรจะมีคุณต้องบริหารตามหลักวิชาชีพว่าอะไร
เออ
ดีต่อองค์กรใช่ไหม
เออ
ใช่
แต่ไม่ใช่คุณไปบิดเบือน บิดเบือน โครงสร้างการบริหารเนี่ย
เขาต้องเขาต้องฟังผู้ถือหุ้นหรือเปล่า
เพื่อฟัง ไอ้ประธานบอร์ดไม่ใช่ผู้ถือหุ้น
ใช่
อ่า
มันเป็นตัวแทนของมหาอาชญากรที่มัน
ข้ามชาติทุเรศครับ
มันเป็น มันเป็นตัวแทนของ
กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด
คณะอาชญากรใช่
นะฮะ
มันเป็นตัวแทนของอาชญากรไอ้องค์กรอาชญากรรมเป็นที่เป็นขายชาติอ่ะ กลุ่มอาชญากรขายชาติที่มาครอบงำประเทศทุกวันนี้ตามกระทรวงต่างๆหน่วยงานต่างๆรัฐต่างๆนะที่สำคัญสำคัญถ้าคุณไม่ช่วยจริงๆคุณทำงานในองค์กรเหล่านี้ไม่ได้
ครับ ครับ
คุณถ้าคุณไม่ช่วยจริงๆคุณรับใช้องค์กรอาชญากรรมนี้ไม่ได้
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของพลังงานความต้องการใช้ไฟของประเทศไทยในความจริงก็คือว่ามันมีความต้องการที่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีเหมือนกันข้อมูลที่เขาให้มาต่อเนื่องก็คือบอกว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการเตรียมพร้อมไม่มีการเตรียมกำลังการผลิตไฟฟ้าที่มันเพิ่มขึ้นในอนาคตมันจะมีปัญหาต่าง
ผมถามหน่อยว่าประเทศรอบบ้านเราเขามีใครมาร้องเอะโวยวายเรื่องพลังงานขาดแคลนมั้งหรือเปล่า
ๆอ่าฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ครับใช่
ไม่มีเลยนะมาเลเซียเขาก็เฉยๆอินโดนีเซียก็เฉยๆ
ครับ
เขาก็มีก๊าซเขามีน้ำมันแต่ประเทศที่ไม่มีน้ำมันเลยเนี่ยไม่มีก๊าซเลยอย่างลาวเขาก็เฉยๆแต่เขามีน้ำจากเขื่อนน้ำเงินน้ำเทิน
อืม
ใช่
อ่า
ใช่ไหม เขมรมีอะไรตอนนี้
อ่าฮะ
จู่ๆมีโรงงานไฟฟ้าถ่านหินในเขมรไหม
อืม
ทั้งที่เขมรมันก็ไอ้บ่อนทั้งหมดแล้วมันก็ซื้อน้ำมันซื้อไฟฟ้าจากไทย
อืม
อ๋อถ้าหากต้องการจะ ต้องการให้รักษาไฟฟ้าในไทยคุณก็ส่งเลือกส่งไฟฟ้าไปให้บ่อนในกัมพูชาปอยเปตสิบอกให้ฝรั่งไอ้ให้บ่อนปิดบ่อนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
โดยที่ไม่มีนาฬิกาเลยว่า
อ่าไม่มี shutdown แอร์ด้วย
ไม่มีด้วย
ไอ้งั้นครับ
รายงาน รายงานประจำปีของกฟผเนี่ยนะฮะลูกค้าของกฟผเนี่ยต่างประเทศนะฮะยังขายไฟให้ลาวขายไฟให้มาเลเซียขายไฟให้กัมพูชาไปทั้งหมด
ใช่
สองพันเก้าร้อย ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง
อ่า
เราไม่ใช่ว่าเอาเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ขายให้เขานะฮะ
ใช่มันสลับกันในบางพื้นที่
ใช่
อันนี้เราซื้อจากลาวอันนี้เราขายให้ลาว
ใช่
มันแล้วแต่ความพร้อมของเครือข่าย
งั้นต้อง ต้องถามอย่างนี้ว่าจากข้อมูลที่ศึกษาไปเนี่ยมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับบ้านเราในเรื่องของการเตรียมการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าในอนาคต
คือคือเราไม่ปฏิเสธว่าว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันก็เดินไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าการตัดสินใจนี้ที่จะเลือกใช้พลังงานเนี่ยเป็นเรื่องของความผิดพลาดอย่างชัดเจน
ครับ ครับ
มันมีเจตนาดีหรือเปล่า
การที่การที่มีเจตนาจะเอาโรงไฟฟ้าถ่านหินการที่มีเจตนาที่จะเอาพลังงานซึ่งใช้คำพูดแบบสวยหรูว่าถ่านหินสะอาด
ทางเลือกอ่ะ
ถ่านหินสะอาด
อ่าอ่า
นะครับ
ปลอดภัยต่างประเทศก็ใช้ญี่ปุ่นก็มี
คาร์บอน ทำให้เกิดโลกร้อนน้อยเช่นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะ
ครับ
เออเออเออ
ปล่อย ก๊าซก๊าซโลกร้อนน่ะน้อย
ทำให้ดูดี
ทำให้ดูดีนะ แต่ข้อเสนออื่นซึ่งภาคประชาสังคมหรือแม้นักวิชาการทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เขาพูดโดยชัดเจนว่าพลังงานทางเลือกในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้อย่างมหาศาลถามว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่เมืองร้อนถ้ารัฐบาลจะพัฒนาเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยทุกหลังคาเรือนสนับสนุนให้ติดตั้งแสงอาทิตย์เนี่ยแล้วก็ซื้อ
อืม
ซื้อไฟจากบ้านครัวเรือนแต่ณวันนี้เนี่ยกฟผ.ไม่ยอมรัฐบาลไม่ยอมที่จะซื้อไฟจากภาคประชาชนจะซื้อเข้ามาก็มีเงื่อนไขมีด่านอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแม้แต่บริษัทเอกชนที่ณวันนี้เขาขายเป็น
เยอะแยะ
ไอ พี พี เป็นวีเอส
อืมไอพี่ใช่
พี พีอะไรต่างๆเขาอยากจะขายไฟฟ้าให้กับรัฐบาลอย่างมหาศาลเป็นโรงไฟฟ้าทางเลือกทั้งสิ้นนะครับแต่รัฐบาลก็ตั้งด่านนะครับไม่ยอมซื้อในอัตราที่เขาเขาอาจจะผลิตได้ หนึ่งพัน เมกะวัตต์แต่ซื้อเขาประมาณ สามร้อย เมกะวัตต์หรือ ห้าร้อย เมกะวัตต์เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
ทำให้การการลงทุนไม่คุ้ม
ใช่
ใช่
ครับ
อ่า
ทำไมเราไม่ใช้ทางเลือกนี้แต่กลับต้องการต้องสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยจะเปิด ไอ พี พี เมษาอีกหลายอีก สี่ห้า โรงเนี่ยก็บอกว่าต้องเป็นถ่านหินเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อ่า
เป็นเป็นการปิดกั้นตัวเองฮะแล้วก็มาบอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟฟ้านี่นั้นไอ้ใครก็แล้วแต่หรือ เอ็น จี โอ อย่างศรีสุวรรณหรือใครก็แล้วแต่ที่มาค้านเนี่ยเป็นพวกนี้เป็นพวกทำลาย
ไม่รักชาติ
ไอ้พวกอ่าไอ้พวกนี้อย่าใช้
ไม่รักชาติ ทำลายทำลายการ
อ่า
ถ้าเกิด
พัฒนา
อ่าพวกอย่าเปิดแอร์สิอย่าใช้ไฟดิคือกลายเป็นตรรกะโง่ๆอ่ะคือมันย้อนหายพวกนี้ก็คือมึงแหละโง่
ใช่ใช่ อืม
ใช่ไหมเขารู้ทันมึงไง
คือไอ้แก๊ง ไอ้แก๊งสิบแปด
ครับ
คือมันมีทางเลือกอื่น
มงกุฎ
ครับ
ดูง่ายๆเอาดูง่ายๆผมมาจากสายปศุสัตว์เนี่ย
ๆอ่ะ
อือฮึ
ปศุสัตว์เนี่ยตัวผลิตแก๊ส
อ่าใช่
นะตัวทำลาย
ชีวภาพ
ชีว
โอโซน
อ่าไบโอ
มวลอ่ะ
นะอ่าพวกคุณบอกเราทำลายโอโซนสร้างผมถามว่าทำไมคุณไม่ทำไอ้นี่ออกมาล่ะโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สนะไอไบโอแก๊สมาต้มน้ำต้มเสร็จก็ไปดันไฟคุณรับซื้อกลับคืนสิคุณก็ส่งเสริมมาสิคุณผลักดันมาไอ้กระทรวงพลังงานเงินตั้งเยอะแยะไอ้กรมพลังงานสำรองกรมพลังงานทางเลือกกรมมันมีหลายกรมพลังงานของมันอยู่เนี่ยทำไมคุณไม่ส่งเสริมแล้วซื้อไฟกลับไปใช่ไหมพอซื้อไฟกลับไปเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้คาร์บอนเครดิตของเราเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาอีกต่างหากด้วยเพราะมันแปรรูปไงแปรรูป
มาส ไบโอมาสอ่ะ
ยกตัวอย่างราชบุรีบ้านผมเนี่ยใช่ไหมแค่สมาชิกสหกรณ์โคนมหนองโพเนี่ยผลิตวัวออกมาเนี่ยขอโทษนะครับไอ้มูลวัวเนี่ยผลิตไอ้ไอ้แก๊สเนี่ยออกมาเท่าไหร่ต่อวันแล้วชาวบ้านก็รวมๆกันทำเป็นผืนที่รวมเลยใช่ไหมแล้วก็ทำไฟฟ้าออกมาเนี่ยนะได้เท่าไหร่ฟาร์มหมูตั้งเยอะแยะมากมายเนี่ย
นครปฐมอ่ะ
ใช่ไหมนครปฐมไล่กันไปหมดเลยเนี่ยคุณส่งเสริมเขาทำออกมาผลิตเองแล้วคุณรับซื้อเขาคืนสิใช่ไหมขนาดว่า <coughs> บางที่เนี่ยพอใช้พอผลิตเองเนี่ยได้ไฟมาหม้อตีกลับหม้อไฟตีกลับเป็นคดีนะครับคุณต้องจ่ายอีกต่างหากทั้งที่ดันไฟคืนไปให้ดันไฟคืนไปให้กับไอ้การไฟฟ้านะเห็นไหมคุณไม่ยอมแก้กฎหมายลูกอ่ะไม่ยอมแก้ระเบียบข้อบังคับต่างๆเพื่อให้สอดรับอ่ะ
อ่าฮะ
ทำไมคิดกันจังมีแผนระยะสั้นระยะยาวระยะกลางทำไมคุณไม่คิดอย่างนี้ออกมาล่ะให้มันเป็นรูปธรรมออกมานะใช่ไหมผมถามว่าใครใช้ไฟมากอ่ะระหว่างชุมชนจริงๆเนี่ยกับไอ้โรงงานใหญ่ๆกับไอ้ห้างใหญ่ๆเนี่ยกับไอ้ที่เอาไปใช้ไอ้บ่อนเงี้ยที่พูดเนี่ยใครใช้ไฟมากกัน ใช่ไหมหลายคนก็บอกว่าแล้วทำไมไอ้พวกนี้ให้มันไม่ไม่ให้มันผลิตโรงไฟฟ้าผลิตของมันเองทำเองล่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมไอ้พวกตึกใหญ่ๆใช้ไฟเท่ากับหมู่บ้านตั้งกี่หมู่บ้านล่ะใช่ไหมแต่ผลักภาระความเดือดร้อนทั้งหมดเอามาหารเฉลี่ยเท่ากันแล้วผมถามว่าทุกวันนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยไอ้ระบบคิดอัตราไฟฟ้าแบบก้าวหน้ามันยุติธรรมเหรอ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันยุติธรรมเหรอใช่ไหมไอ้
เขาไม่ได้ซื้อมากแล้วก็ได้มีส่วนลดใช่ไหม
เออ มีส่วนลด
อืม
ไอ้นี่ซื้อมากใช้มากบวกมากเข้าไปอีก
บวกมากแต่ถ้าคุณเป็นบริษัททำสัญญาโดยตรงคุณได้อัตราหนึ่งอีกเรทหนึ่ง
ใช่
มันยุติธรรมไหมล่ะ อ่ะ
อ๋ออ่าฮะ
มันมันเป็นเรทสัญญาคู่ซื้อโดยตรงอ่ะ
คือ คือคือคุณสร้างโรงงานขึ้นมามันมีหักค่าเสื่อมราคา
อืม
ต้นทุนเป็นคงที่ใช่ไหม
เออ
ครับ
แต่คุณสามารถขึ้นค่าค่านี่ค่าบริการตลอดเวลา
ค่าบริหารจัดการได้
อ่าฮะ
นะเหมือนกับรถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ทางด่วนเนี่ย
ใช่
คุณสร้างคอนกรีตมาให้รถวิ่งเนี่ย
อืม
จนกระทั่ง มันก็ต้นทุนก็อย่างเดิมคอนกรีตเหมือนเดิมแต่คุณเพิ่มค่าทางด่วนตลอดเวลาทั้งที่คุณไม่ได้เพิ่มเสาคอนกรีตขึ้นมา
อืม อืม
โครงร่างเดิม
คุณอย่างมากคุณแค่ลากทาสีหน่อยหนึ่งนั่นนี่หน่อยหนึ่งเติมเปลี่ยนไฟหน่อยหนึ่งนี่คือไอ้มันเป็นมัน
ครับ
fixed cost ถ้าหักค่าเสื่อมได้สารพัดอย่างแต่ว่าโอกาสที่โกยกำไรหลังจากที่ cover ต้นทุนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีเพิ่มตลอดเวลา
ใช่
ครับนี่อุปสรรคอย่างหนึ่งที่บอกว่าต้องมีการจำกัดการรับซื้อไฟจาก เอส พี พี อะไรต่างๆ ปัญหาหนึ่งที่ที่ได้รับฟังมาในแง่มุมหนึ่งคือเขาก็บอกว่าเหมือนกันว่าการผลิตไฟพวกนี้อย่างในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆที่จะใช้เองกับว่าผลิตมุ่งหวังเพื่อที่จะขายให้กับทางการไฟฟ้าแล้วก็ขายในอัตราที่ราคาที่สูงกว่ามันก็เป็นการเพิ่ม ต้นทุนพลังงานอันนี้อันนี้เท็จจริงยังไงข้อมูล
ยกตัวอย่างง่ายๆ นิคมอุตสาหกรรมไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมราชบุรีตอนนี้
ครับ
มีผู้ประกอบการรายหนึ่ง มีผู้ประกอบการรายหนึ่งนะครับ ทำกะทิ
อือฮึ
แล้วอยู่ๆจะมาทำโรงไฟฟ้าฟังดูเหมือนตลกนะมันไม่น่าเกี่ยวนะ
ครับ
มันไม่น่าเกี่ยวนะขอโทษครับมันเกี่ยวกันหมดเลยครับ ผมถามว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การผลิตไฟฟ้าจริงๆเนี่ยมันคืออะไรมันคือการต้มน้ำเอาไอน้ำใช่ไหม
ครับ
ไอ้กะทิก็ใช้ไอน้ำไหมใช้ไงมันวิธีคิดคิดง่ายๆเลยครับนั่งรวมกันเลยครับสี่ห้าคนเลยครับนิคมอุตสาหกรรมมานั่งคุยกันเฮ้ยมึงได้ขายที่ใช่ไหมไอ้แก๊สตรงนั้นมันก็ไปถึงตรงนั้นอยู่แล้วนี่ไอ้ปตทมึงได้ขายแก๊สนะเฮ้ยไอ้บริษัทราชบุรีโฮลดิ้งเฮ้ย you เชี่ยวชาญเรื่องไฟฟ้านี่ว่าเฮ้ย you มาเป็นตัวผลิตไฟฟ้าให้ I ดิ
อือฮึ
I เป็นผู้ผลิตอะไรไอ้คั้นกะทิ I ต้องการไอน้ำใช่ไหมเสร็จแล้วมาทำไงคุยกับการไฟฟ้าฝ่ายไอ้ฝ่ายผลิตเฮ้ย
อือฮึ
you ช่วยเปิดใบอนุญาตให้ I หน่อยสิเพราะว่าส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
I จะขายไฟฟ้าให้กับ you ด้วย
ครับ
เห็นไหมมันนั่งคุยกันนะมันนั่งคุยกันประโยชน์
เอาเอากากกากมะพร้าวมาทำเป็นไบโอแก๊ส
เห็นไหมเสร็จแล้วมันอะไรมันไม่อย่างนั้นดิมันก็จะทำโรงไฟฟ้าเกิดขึ้น
อืม ครับ
ทำโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมันทำทีเดียวสองไอตัวตัวไอตัวไดนาโมสองที่สองตัวถูกไหมไอตัวหนึ่งเอาไว้ใช้ในกิจการไอน้ำมันได้ได้มา อะไรคั้นกะทิด้วยต่างหากเห็นไหมซื้อแก๊สปตทอีกตัวหนึ่งไว้เพื่อเพื่อเป็นการตอบบอกว่าผมก็ได้ขายไฟให้กับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วให้ อีแกต แล้วไง
ครับ
เห็นไหมแต่ทั้งหมดแล้วได้อะไรครับอุปกรณ์เข้ามาหมดได้ บี โอ ไอ อีกต่างหาก
อืม
เห็นไหมนี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความเลวร้ายของไอ้แก๊งเนี่ยมันมีแก๊งเล็กแก๊งน้อยอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
มันมีอย่างนี้แล้วเอาเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องหาผลประโยชน์ไงร่วมกันไง
ครับ
เห็นไหมครับซึ่งตรงเนี้ยผมถามว่าพอมันเกิดอะไรขึ้นมาถามว่าทำไมประชาชนต้องต่อต้าน ก็คุณอยู่ๆคุณจะมาสร้างโรงงานคุณต้องเอาน้ำมาต้มใช่ไหมคุณเอาน้ำมาต้มคุณเอาพลังงานมาใช้
ครับ
คุณต้องสร้างความร้อนในพื้นที่พื้นที่เป็นสีเขียวมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรชาวบ้านเขาถึงต่อต้านไงไอ้ต่อต้านไม่ได้รังเกียจหรอกที่จะมีโรงไฟฟ้าน่ะ
อืม
แต่รังเกียจที่วิธีการของคุณหรือการทำกระบวนการเนี่ยมันไม่ชอบไงมันไม่กรีนมันไม่เขียวมันไม่ทั้งกรีนและมันไม่ทั้งคลีนไง
อ่าฮะ อ่า อ่า
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันเป็นประเด็นที่ชี้เห็นว่าเนี่ยคือข้อเท็จจริงว่าไอ้แก๊งต่างๆพวกนี้มันเป็นแก๊ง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 กันไงแก๊งเล็กแก๊งน้อย
ครับ อ่าฮะ
มันก็เลยมาดูดผลประโยชน์จากประเทศซึ่งถามว่าถ้าสมมุติว่าไอ้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
อีแกต เนี่ยมันทำให้อย่างที่ผมบอกแต่แรกไงว่าเกษตรกรรายเล็กรายน้อยเนี่ยนะครับผลิตอะไรของตัวเองได้รายได้ใช้กันเองเอื้ออำนวยตรงนี้ให้สิ ระบบไฟสำรองของเรายังไงก็ไม่มีปัญหาเพราะไอ้คนใช้ไฟหลักจริงๆใหญ่จริงไม่ใช่ไม่ใช่ชุมชนไม่ใช่หมู่บ้านไม่ใช่สังคมชุมชนแต่มันเป็นอุตสาหกรรมกับเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ต่างหากเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีธุรกิจออกมาตอบรับเซเว่นจะปิดไฟไอ้นู่นแบบนี้เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกูมึงจะปิดไฟไม่ปิดไฟเห็นไหมไอ้นู่นก็จะออกมาโดดเล่นด้วยเล่นจะแสดงอาการฉันเล่นด้วย
ครับ อืม
เห็นไหมเขาจัดละครผมถามว่าไอ้พวกนี้ไปดูเหอะมันก็มีหุ้นไอ้ไอ้ตรงนี้ทั้งนั้นธุรกิจทั้งนั้นแหละสร้างละครฉากร่วมด้วยเพราะดูเออประโยชน์กูก็ได้เหมือนกันเห็นไหม
ครับแล้ว
มันต้มคนทั้งประเทศอ่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าทำอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเดี๋ยวในทุนนักการเมืองที่เขาไปลงทุนสัมปทาน
ได้น้อยดิ
ถ่านหินเอาไว้แล้วทำขนส่งเข้ามาแล้วก็จะทำยังไงจะเป็นปัญหา
ระบาด ได้น้อย
<laughs> เดี๋ยวคุณต้องพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายกลับมาสรุปกันในเรื่องของพลังงานปัญหาแล้วก็ทางออกต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับสักครู่ครับ